พระธาตุกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ บาดนี้สีได้กล่าว
ประวัติเรื่องราวกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ในสมัยแต่โบราณยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านตากทอง บ้านนั้นมีอาชีพทำนาที่กล่าวถึงลูกกำพร้าที่ชื่อว่าเจ้าทอง เดียนหกฝนตกน้ำนองที่กล่าวถึงเจ้าทองพาควายไปไถนา เจ้าทองไถนาท่าแม่วันนั้นสายแท้รอแม่ไม่เห็นมา เจ้าทองหิวข้าวจนตาลายหิวจนแสบไส้ทั้งจมทั้งไถนา จึงกล่าวถึงแม่ของเจ้าทองหาปลองข้าวน้อยไปส่งลูกที่นา พอไปถึงจึงเอิ้นใส่ลูกให้เจ้าผูกไว้ไว้แล้วมากินข้าวสา แม่เอาข้าวมาส่งเจ้าแล้วแม่เอาข้าวมาส่งเจ้าแล้วมาให้ลูกแก้วมากินข้าวสาลา มีเจ้าปองพร้อมทางปิ้งปลามากินสาลูกหลาแม่เอามาส่งให้ เจ้าทองเห็นกองข้าวหน่อยย่านข้าวมีหน่อยเลยห้องมาใส่ กองข้าวใหญ่เป็นยังบ่เอามาโอ้ยหามึงแท้ไม่ทาผู้ใด แม่เลยบอกกับลูกว่ากองข้าวน้อยก็จริงอยู่ล่ะแต่ว่ามันแน่นใน กินสะก่อนจังว่ามันดาและลูกสิรู้ว่ามันหน่อยหรือมันใหญ่ เจ้าทองฟังกับแม่จักหน่อยจับได้แอกน้อยสิมาทาแม่ทันที แม่เลยเห็นว่าลูกจะมาตีจะมาลูกบานิยตีแม่และลูกเดยตีแม่และลูกลา
โอ้ ท้องจ๋าแม่กลัวแล้ว ท้องจ๋าท้องลูกละ อย่าฆ่าแม่
ฟังกระแสแม่ก่อนนะลูกนะ
อย่า
ฆ่าแม่บาปกรรมสิตามมา เพราะพระมารดาบิดามีคุณ อนันต์
ตั้งแต่เล็กจนโต แม่เลี้ยงเจ้า
คุณ
ของแม่ใหญ่เท่าฟ้ามีมากหลาย เลี้ยงแต่น้อยจนโตใหญ่ไม่เห็นใจ
บอกเคยได้เอามือ
ฟาดตีลูกทอง พอเลี้ยงใหญ่ขึ้นมาทรยศ
เจ้าใจโคดใจเลี้ยวไม่ชะงน
อย่า
ฆ่าแม่
เลยลูกลาโอเหลือคน แม่ขอชีวิตสักคน โอ้ลูกยามโอ้ย ท่องจ๋าแม่บัวแล้ว บักทองไม่ฟังกับแม่จักหน่อยจับ
ได้แอกน้อยตีใส่หัวมารดา ตีจนแม่มวยมรณาไม่มีความปราณีไม่มีความเมตตา
ข้าแม่ตาย
เขาก็เปิดกล้องเขาพอเปิดออกแล้วก็เศร้าพอมองเห็นเลือดมารดา พอกินข้าวก็กินไม่ลงก็ศพแม่ตนแล้วก็หลั่งน้ำตา แม่จ๋าลูกผิดไปแล้วอภัยลูกแก้วเถิดนาพระมารดา ข้าแม่ตายเพราะความโกรธายมบาลปรงพาลูกลงอเวจี เจ้าทองไม่แต่คิดยันบาปเลยสร้างเป็นธาตุประจุกระดูกพระมารดา แล้วใส่ชื่อทัดกลองเข้าหน่อยเพื่อล้างรอยบาปกรรมที่ตนทำมา นี่แหละนะความหิวของคนนางมืดมัวมนฆ่าแม่ตนจนมรณา เพราะความหิวจึงฆ่าแม่ตายขอเตือนลูกหญิงชายอย่าเป็นอย่างว่ามา ถ้าอยากเห็นขอเชิญไปดูถ้ากลองเขาน้อยตั้งอยู่ที่บ้านตากทอง จังหวัดนั้นอยู่ยโสธรถ้าอยากเห็นเชิญท่านไปดูที่กลางทุ่งนา
เป็นจังไดนอท่านผู้ฟัง
บทสารพันของพระพุทธมิ่งว่ามา กล่องข้าวน้อยซึ่งบ่แม่ป้าถ้าซาบซึ้งแล้วนาอนุโมทนาเธอ
ซาบซึ้งแล้วนา
อนุโมท